นี่ครับเส้นทางนี้คือเส้นทางลงไป เม่นนะครับ เม่นเผาศพนะครับ ซึ่ง เพิ่นจะปรับปรุงนะครับปรับปรุง
Nuna สิพาไปเบิ่งอีสานมาเด้ออย่าฟ้าวไปเบิ่งทั้งงานอีสานเฮานี่อีหยังแน่
เทคอนกรีตนะครับ ขนาดความกว้าง3 เมตร 3 เมตรกว่ามานะครับ โครงการมานะครับ
น้ำฮีด12น้ำของผู้เฒ่าผู้แก่
แล้วก็พอดีกำแพ งวัดน่ะ
แต่พ่อตั้งแต่แม่
มันทรุดนะครับเกิดการทรุดโทรมลงนะครับเพราะว่ามันก็เก่าแล้วนะครับ
พาเฮ็ด ทั้งพาทำ สิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้าอีสานเฮานี่มันคักขนาดบ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า
เพิ่นก็ ทำการรื้ อถอนเพื่อว่าจะสร้างใหม่นะครับ
ไปพุ่นกินปลาขึ้นภูทั้งพี่ก็ได้กินข้าวกันแก่ทั้งเสียง
ถ้าท่านใดมี ใจศรัทธานะครับเชิญร่วมบริจาคได้นะครับ
หมอลำยาวก็ม่วนทั้งคืน
บริจาค กับพี่ผู้ใหญ่นะครับพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อีสาน
จะ เชิญร่วมบริจาคได้นะครับ
สาน เบิ่งจะมี
สร้างบุญสร้างกุศลนำกันนะครับผม นะครับ
หน้าพาเบิ่ง
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับพาไปเบิ้งเพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับกำลังรื้อถอนกันนะครับ เพิ่นก็ใส่แทรกเตอร์นะครับแทรกเตอร์เนี่ยของ ท่านพี่อบต.นะครับ อบต.เพิ่น ดันนะครับดันให้ ดันกำแพงนะครับ ซึ่งเป็นกำแพงเก่า นะครับ นี่ครับพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ถ้าท่านใดนะครับนี่ จิตใจใส่ศรัทธานะครับร่วมบริจาคได้นะครับ กับพี่ผู้ใหญ่นะครับพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพื่อร่วมสร้าง กำแพงใหม่นะครับ ท่านกำลังรื้อถอนนะครับผม มาร่วมสร้างกำแพงวัดนำกันนะครับได้บุญนำกันนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนทาง เขาเม่นนะครับเม่นเผาศพบ้านเขาเอิ้นเม่นเนาะนะครับ นี่คือทางเส้นทางเขาเม่นนะครับ เพิ่นก็เลยจะ ปรับปรุง แล้วก็กำแพงเนี่ยก็เกิด ความ ทรุดนะครับ เอียงนะครับทรุดเอียง เพิ่นก็เลยมี โครงการว่าจะ เฮ็ดนะครับเฮ็ดกำแพงสร้างกำแพงใหม่ ก็เลยทำการ ทุบหรือว่ารื้อนะครับเพื่อจะสร้างใหม่นะครับ ทุบเหล็กไปขายวะ <laughs> มันจะไม่ได้หลายติ
กองได้ว่าผมกองไว้เป็นผู้เป็นปลาไว้เลย กองไว้หลายหรอกน้ำไหลเอาไว้ ท่านผมเนี่ยกองเป็นผมเนี่ย ตอนเที่ยงตัดต้นไม้ได้บ่
เออกำลัง
แสดงว่าเป็นเล็กธรรมดา
แกะเอาอัฐิออก
ถือไว้ ไปนอนเล่นมันปวด วัดแถวนี่กัดกัดฟันมันไปหัวเลย
อือหือ
ฟันพ่อผม ว่าใส่
เอาใส่เงินเลยเหรอ
มันเป็นปูนเนี่ย
อืม อืมเอาไว้โดนผุเนาะไอ้
มันบ่แม่นอันนี้
อิหยังก็ขวด
โกดบ่แม่นทองเหลือง
บ่เป็นกระป๋องเจ้ตินี่เขาเจ้ามาใส่นี่
มันแม่นนี่ดอก
เป็นกระป๋องมั้งเนี่ย
เพราะว่ามัน
อืม
เป็นกระป๋อง
อืม มันก็เลยผุ
เอามาไว้ก่อนน้ำไปตอน ได้แล้วของ
<laughs> ตะลาน อย่าพอตะลาน
ครับ
ลุงพี่น้อยเราบริการ
ใส่รถเกรดนะครับ
มันเราเห็นข่อยมาเราบ่ซื้อบ่ได้ดอก ไม่จำหนาได้
มงคลเครื่อง
รถเกรดดันนะฮะ
โอ้อันนี้ไปตั้งใกล้ๆแท้
โอ้
เสียดายก็คนลมเสียหนาวมาเลยบัดเนี่ย
ห่วงคักเนาะ
ม้วนบ่เงินนั่นแตกมือไหนก็บ่ได้เอาซ้อน
น้ำเต็มร้อยหลายขวดเปล่าไหม
บ่ แม่นเอาขวดเดียว
เอาขวดเดียว
แตก
เรียก
พร้อมกันมาทุกคนก็บ่เงิน
ตายเต็มร้อยหลายขวดเปล่าเนาะ
โอ้พวกเจ้าเนี่ยเนาะ นี่ลูกพร้อมกันลูกครับขวดหัวเดียวขวดเป็นตั้งวัดนั่น
ไปขึ้นตรงไป ช่วงรถมันจะบ่เนี่ยมันหอดกงไม้เนี่ย หอดกงไม้ตัวเนี่ย
มองมันว่าเบิ่งได้อยู่หรอก
มันได้มันพ่วงมา3 เมตรกว่าบ่เท่าให้กัน
เสียดายเขาบ่ได้เฮ็ดง่ายเด่น
เจ้า จะเฝ้าตี
คันมันพอเฮ็ดไปเขาก็
เข้า
เดี๋ยวหอดกงไม้
เอาตัวนี้ก็พอ
หอดกงไม้ตัวเนี่ย
มาเทแบบนี้หรอกมัน เดี๋ยวมัน มันเนี่ย
โอ้กุกไม่ไหวหักไม่ไหวหัก
เอาต้องคำฟ้องนี่แหละต้องฟ้องนี่แหละ
กูตีเลี้ยกูอ่ะ ว่ามันตีกันมากเลย ได้เอาไม่เอา
ลงไปรถน้องลงไปรถมันลงไปว่าดอก
ตีกันยังไงที่นั่นบัดเดียว
บางคนตีมาง่ายๆตามมัน
นี่ครับ คือ ถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้คือถนนทางลงไป แม่มนะครับ เพิ่นจะ เช็ดถนนนะครับ ถนนลงไป
คิดว่าตั้งเขาไป
เม่นนะครับ
ครับ
<laughs> พี่ไม่ใช่กวนแล้วครับตอนนี้ <laughs> กวนแล้วครับเริ่มกวนแล้ว เอาละครับตอนนี้มีปัญหากันแล้วครับ <laughs> บัดยางลงมากคือเอิ้นหัวหน้า
หาเสียงปลาทั้งบาท วาง เรียนเอา เฮ็ดเท่าที่เขาเฮ็ดได้ เป็นบอกกันเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบไม่
เขาก็ได้จุงเพื่อ
ที่เขาได้ปูนมันใหม่ ปูนกันมันตู้แล้วมันลาวไปตัวเด้อ
นี่ครับ ถนนเส้น ที่ไป เมรุนะครับ เมรุเผาศพก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เทคอนกรีตเรียบร้อยนะครับเหลือแต่กำแพงนะครับกำแพงวัดนะครับยังบ่ทันเรียบร้อยผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่ จัดงบประมาณมาให้สร้างนะครับสร้าง ถนนคอนกรีตนะครับ เพื่อว่าจะไป เมรุนะครับ แต่ก่อนจะเป็นทางแคบๆนะครับทางแคบๆ เป็นถนน ทางไปหน้าไปทงไปหน้าซื่อๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ โอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ